ขั้นตอนการแจ้งคนต่างด้าวออกจากงานของนายจ้าง ตามมาตรา สิบสาม วรรคหนึ่ง และมาตรา สี่สิบหก วรรคสาม แบบบตห้าสิบสาม สำหรับนายจ้าง ผู้กระทำการแทน หรือบนจ.ที่ได้รับมอบอำนาจจากนายจ้าง ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าสู่ระบบการใช้งานผ่านเว็บไซต์ อี เวิร์กเพอร์มิท ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สามารถเลือกประเภทผู้ใช้งานได้ทั้ง นายจ้าง ผู้กระทำการแทน หรือบนจ.จากนั้นให้คลิกเลือกเมนูบริการ จากนั้นให้คลิกเมนูตัวเลือก การแจ้งคนต่างด้าวออกจากงานของนายจ้าง ตามมาตรา สิบสาม วรรคหนึ่ง และมาตรา สี่สิบหก วรรคสาม แบบบตห้าสิบสาม ขั้นตอนที่สอง การยื่นคำขอการแจ้งคนต่างด้าวออกจากงานของนายจ้าง ระบบจะเข้าสู่หน้าต่างการแจ้งคนต่างด้าวออกจากงานของนายจ้างแบบบตห้าสิบสาม โดยดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กรอกข้อมูลคำขอ ระบบจะแสดงหน้าต่างข้อมูลนายจ้าง ให้ผู้ยื่นกดเลือกสถานที่ทำงานหรือสาขา ที่ต้องการแจ้งคนต่างด้าวออกจากงานของนายจ้าง เมื่อเลือกแล้ว กดเลือกสาขา จากนั้นระบบจะแสดงรายชื่อแรงงานต่างด้าว เพื่อให้ผู้ยื่นกดเลือกเพิ่มรายชื่อแรงงานต่างด้าวที่ต้องการแจ้งออกจากงาน เสร็จแล้วกดบันทึก สำหรับเงื่อนไขการแจ้งออกจากงาน ผู้ยื่นกรุณาเพิ่มข้อมูลการแจ้งออกให้ครบก่อน จึงจะสามารถทำขั้นตอนต่อไปได้ และการแจ้งออกจากงาน ให้แจ้งภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่ออกจากงานเท่านั้น จากนั้นให้ผู้ยื่นกดเพิ่มข้อมูล เพื่อกรอกสาเหตุที่ออกจากงาน และวันที่ออกจากงาน เสร็จแล้วกดบันทึก และกดถัดไป สอง แนบเอกสาร ผู้ยื่นต้องดำเนินการแนบเอกสารของนายจ้าง กรณีนายจ้างนิติบุคคล ต้องยื่นสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล พร้อมระบุวัตถุประสงค์ ไม่เกิน หก เดือน เสร็จแล้วกดถัดไป สาม สรุปคำขอ ผู้ยื่นต้องดำเนินการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนอีกครั้ง หากถูกต้องให้กดรับรองข้อมูล และยินยอมให้นำข้อมูลไปใช้ในการพิจารณาคำขอ เสร็จแล้วกดถัดไป และ สี่ ยื่นคำขอเสร็จสิ้น ระบบจะแสดงหน้าต่างแจ้งเตือน ยื่นการแจ้งคนต่างด้าวออกจากงานเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สาม ติดตามสถานะคำขอการแจ้งคนต่างด้าวออกจากงานของนายจ้าง ให้ผู้ยื่นกดเลือกเมนูติดตามสถานะคำขอหรือ e-tracking ระบบจะแสดงหน้าต่างรายการคำขอใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว ที่ทำการยื่นแบบแจ้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดลูกศรมุมด้านขวา ระบบจะแสดงสถานะคำขอยื่นแบบแจ้งสำเร็จ และอยู่ในขั้นตอนรอตรวจสอบเอกสาร ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ อี เวิร์กเพอร์มิต ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และเพจ ดี โอ อี eWorkPermit หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง สายด่วนกรมการจัดหางาน